ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ดงทุเรียนที่ตลาดเขาดินตลาดผลไม้เขาดินใช่
ขายส่ง ตลาดผลไม้เขาดินนี่หมอนทองใช่ไหม เท่าไหร่ครับเนี่ย
100
100นี่นี่ก้านยาวเลยเหรอ อันนี้พวงมณีป่ะ
ไม่ใช่ค่ะจันสามค่ะ
ฮะ
จันสามค่ะ
ได้เปรียบนะ38 บาทไปขายเท่าไหร่พี่ไปตั้งว่าจะไปตั้งเท่าไหร่100 เดียวโอ้โหนะ เอาละเจอพ่อค้าว่ามาซื้อไปขาย
37 บาท
คือยกมา37 บาท สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ดงทุเรียนที่ตลาดเขาดิน ตลาดผลไม้เขาดินใช่
ขายส่ง ตลาดผลไม้เขาดินจังหวัดระยองนะครับผมมาดูราคาส่งที่ทุเรียนที่ระยองกันบ้าง
ว่าราคาเขาจะเป็นยังไงบ้างเนาะไป
ของปี 67นี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง มีอะไรถูกๆบ้าง ตลาดเขาดินนะครับ ตลาดส่งผลไม้เขาดินจังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นู่นนู่น เยอะเลยนะครับเขาจะเป็นแบบว่าชาวสวนมั่งคนซื้อขายมั่งเอามา ขายตัดมาขายอะไรนะ เดี๋ยวดูนะครับว่าตอนนี้มัน นี่หมอนทองใช่ไหม เท่าไหร่ครับเนี่ย
100
100นี่ ดูนะขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะลูกอะไรนะไม่ใช่ปอกแป๊กใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นไซส์ป่ะเบอร์เนี่ยเบอร์ดี2 โลกว่า100ถ้าปอกแป๊กเดี๋ยวนี้มันเท่าไหร่ลูกปอกแป๊ก
80
80 80 70อะไรประมาณนี้ฮะอ๋อโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอดู นี่ นี่หมอนทองครับไซส์
ใช่ค่ะ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
อย่างนี้โลเท่าไหร่ครับแม่ค้า
อันนี้95ค่ะ
อ๋อโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ก้านยาวเลยเหรอ อันนี้พวงมณีป่ะ
ไม่ใช่ค่ะจันสามค่ะ
ฮะ
จันสามค่ะ
จันสารทุเรียนโบราณเหรอ
จันสาม
เท่าไหร่
100เดียวค่ะ
มันเป็นทุเรียนโบราณใช่ไหม
มันเป็นชะนีผสมกับก้านยาวค่ะ
อ๋อจันสาม
โน่นกันยาว
ใช่
อ๋อในก้านยาวก้านยาวเท่าไหร่ครับตอนนี้
110ค่ะ
110ขอบคุณนะแม่ค้าขอบคุณมาก จันสามไม่เคยได้ยินเพิ่งเจอ
นี่ถึงจัน10อะค่ะ
อ๋อจันสามจันสี่เป็นอย่างนี้เลยฮะเป็นทุ
จันสามถึงจัน10
อ๋อเป็นทุเรียนผสมเนอะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับแม่ค้าขอบคุณครับ
คล้ายๆกันยาว
เยอะเลยครับโอ้โหนี่ว่ามาตอนเย็นไม่มีแล้วนะมันจะเงียบ
หลงลับแลไหมจ๊ะ
หลงลับแล
หลงลับแลเท่าไหร่พ่อค้า
120จ้ะ
120หลงลับแล
อันนี้3 ลูกเลย
มีพวงหลายลูกนี่อีกเข่งหนึ่ง
อ๋อเป็นพวง
ขอบคุณครับพ่อค้า หลงลับแลนะหลงลับแลเท่าไหร่นะ
ไม่ได้ถามราคาเลย
ได้ถามเมื่อกี้บอกไปแล้ว
เหรอ
เฮ้ยลืมเมื่อกี้บอกว่าอะไร เขาจะมีทั้งคนรับซื้อแล้วคนมาขายเยอะเลยนะครับผม ว่าไปซื้อกินไม่น่าซื้อได้อะเพราะว่าน่าจะขายยกเข่งนะเป็นทุเรียนซื้อไปขายต่ออีกทีน่าจะดีนะ
ใช่อุ้ยหนู
เท่าไหร่พ่อค้า
อุ้ย75เนื้อสวยมาก
75พ่อค้า75ขอบคุณครับ ไซส์นี้เท่าไหร่พ่อค้า80
หมอน
หมอน เยอะเลยนะครับเนี่ย อันนี้อะไรครับพ่อฮะ
อันนี้
นวลทองจันทร์ค่ะ
นวลทองจันทร์อันนู้นหางหมอนครับ
หางหมอนอ๋อเข้าใจอันนี้นวลทองจันทร์นี่เท่าไหร่พ่อค้า
103ค่ะ
103
เคยกินไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเป็นทุเรียนโบราณเหรอ
ยอด ไม่ได้เป็นจพันธ์สุดยอด
สุดยอดเหรอ
อ๋อทุเรียนเบญจพรรณ
กว่า
ครับเบญจพรรณ
ไม่มีกลิ่นค่ะ
มันเป็นเบญจพรรณครับ
ซื้อไปได้เลย ไม่ถึง40โลทุกปี
ไม่เคยกินเลยนะ
โอเคขอบคุณนะไหมครับขอบคุณครับ ดูเอาลองดู นวลทองจันทร์ทุเรียนเบญจพรรณ
เราไม่เคยกินเลย
นวลทองจันทร์ทุเรียนเบญจพรรณ
ใช่ สายพันธุ์ผสมสายพันธุ์ใหม่
ไม่มันเป็นทุเรียนมีมาก่อนแล้ว
มันมีมานานแล้วแหละแต่ว่าเราไม่เคยกิน
ใช่เยอะมากเลยตอนนี้ดูดิ ตลาดเขาดินนี่แบบ สุดยอด
ขายไม่ได้เลย
โอ้โหอันนี้เท่าไหร่แต่พ่อฮะ อันนี้หมอนทองไหม คนมาซื้อก็เยอะนะคนมาขายก็เยอะอยู่
หมอน
เท่าไหร่พี่
105 บาท
105 บาท อันนี้พวงมณี ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากพ่อค้าขอบคุณมาก
นู่นต้องไปตรงโน้น
ฟ้ามีสนใจอะไรบ้าง ฟ้ามีสนใจอะไรบ้าง ฟ้าบอกว่ามันถ้าซื้อปีกอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ไม่ใช่ทาง ใช่ปะ
มีขายปลีกแล้วเมื่อกี้
อ๋อ ดูก้านยาวเดี๋ยวก้านยาวอ่ะ โอ้ยก้านยาวลูกสวยนะ
สวย
ก้านยาวรู้เลยเท่าไหร่ลองทายได้เลยประมาณ80ไซส์นั้น80เดี๋ยวไว้ถามให้ เยอะนะเนี่ย เต็มเลย
ลูกเขาสวยมากเลย
ดูก้านยาวเนี่ย ก้านยาวไซส์นี้เท่าไหร่80 บาท80 บาท ขอถ่ายรูปหน่อยนะ 80 บาทขอบคุณมากขอบคุณมาก80 บาทวะก้านยาว ลูกสวยเลย ป้าบอกไม่ใช่ทาง ไม่ใช่ ป้าบอกซื้อไปอีกเดี๋ยว เยอะครับก็ตลาดเขาดินครับมาดูกันได้เลยทั้งมาขาย ตลาดผลไม้เขาดินระยอง ก้านยาวยกเข่งลูกสวยๆมีให้เห็นครับ80นะ หมอนทองลูกหมอนทองปอกแป๊กมีให้เห็น 70หมอนทองลูกสวยมีให้เห็น100ช่วงนี้เลยนะปี 67ทุเรียนตลาดผลไม้เขาดินระยองนะครับ
เรา 70 บาท อ่า เรานึกว่าเรามาเย็นแล้วตลาดจะไม่มีเพราะเราไม่เคยมา
ตอนนี้ประมาณกี่โมงแล้วประมาณกี่โมงแล้ว
ตอนนี้5 โมงกว่าแล้วค่ะ
5 โมงกว่าแล้ว
แดดยังร้อนขนาดนี้เลยเราคิดว่ามันจะไม่มีแล้วเพราะว่าทุกทีเราจะมาตอนสายๆเที่ยงเที่ยงเงี้ยเราจะมา
เราคิดว่าไม่แต่จริงๆมันเป็นหน้าทุเรียน ใช่ใช่ใช่
แต่วันนี้เรามาเย็นก็ยังมีเยอะเหมือนเดิมคือรถเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ เราออกทางนี้ดีกว่า
ข้างในคะ
รูนั้นดีกว่ารูนั้น
ดูรอบปูด้วย
ฟ้าอยากซื้อสุกอ่ะ ฟ้าจะกินเหรอ
สงสัย
ฮะ ออกไหนดีวะ
เราอยากซื้อกลับบ้าน
ออกนี้ออกนี้ ออกไหนดี
พอมาเจอถูกๆเขาก็อยากซื้อไปกินไง
ฮะ
อยากซื้อไปกินไงก็ถูกๆอ่ะ
ออกนี้เลย ก้าวดูปู่ด้วย ตอนนี้ที่พี่เขาเพิ่งมาจอดเนี่ย ชะนีเหรอ
หมอน
อ๋อโอเค เอาทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่า
มาแล้วค่ะซาลาเปาเจ้าเก่าเจ้าอร่อยนะคะ
แฉะเลย
มีมาเหมือนเดิมนะคะซาลาเปา
รถฉีดน้ำอ่ะ
คน
ขนมจีบร้อนๆนะคะ
เดินต้องว่าเอ้ยไม่ครับ
ซาลาเปาขนมจีบโอเลี้ยงก็มีนะคะกาแฟเย็นนมเย็นนะคะได้
ไม่ครับไม่ครับอย่างนี้ เขาฉีดน้ำนะฝุ่นมันเยอะนะ ไปทางนี้ดีกว่า
เอาขนมจีบ ไป
อันนี้น่าจะเป็นพ่อค้าซื้อไปขายป่ะฝั่งเนี้ย ใช่เปล่า
ไม่เขาก็มาส่งเนี่ยแหละ อุ้ยสตอสามสตอแหละ
นี่ เอาละครับ พี่น้ำเจอสตอ เอาเปล่าสตอเท่าไหร่ไหมคะ
80ค่ะ
80 บาทสตอนะครับ มาดูทุเรียนเจอสตอซื้อสตอก่อนเลย
อย่างนี้เขาเรียกสตือสตอสตือ
สตือ
เนาะถ้าสตอมันอีกอย่าง
สตือ
ฮะ ใช่ใช่พิมพ์สตือ
เอาพี่คนใต้เลย
คนระยองนะคะ
อ๋อ
ทำไม
เจอพี่น้ำชอบพอดีนะครับ ของอร่อย
ของเหม็นของเหม็น
จะซื้อก็ซื้อไปเด็ดซื้อหย่อมหย่ำหย่อมหย่ำจะซื้อก็ซื้อ
เอากินคนเดียว
แม่ค้าเขาก็รอเห็นหยิบนู่นหยิบนี่
กินคนเดียวจะซื้อเยอะไปไหน
เป็นไง ก้านยาว80หมอนทองลูกเล็ก70-80ลูกสวยปลา100 มีทุเรียนเบญจพรรณด้วยอะไรนะ
ฮะ
มีหลงลับแลด้วยใช่เปล่า
ผมไม่รู้
ผมไม่รู้ ไปต่อ ถ้าถามหมดเราก็คงจะไม่ไหวเพราะว่าเราจะสู้แดด40 องศาไม่ไหวนะครับ
เฮ้ยแล้วทุกคนนี่คือ5 โมงกว่าแล้วทำไมแดดแรงขนาดนี้คะ เชื่อเขาเลยประแดดประเทศไทย
อันนี้พี่ อันนี้พี่ซื้อไปขายแล้ว เอาระบางนี้ดีกว่า อันนี้ชะนีเหรอ เหรอ
หมอน
นี่หมอนเหรอ ดูไม่เป็นอ่ะ
อ้าวจะมี
ชะนี
จะมี
เท่าไหร่ไหมคะ
จะมีเหรอ เท่าไหร่คะ เนี่ยค่ะ
อ๋อมาครับพี่
ขายเท่าไหร่
ชะนีเท่าไหร่พี่
อ๋อ80 บาท
80 บาทอ๋อ
สวย
สวย ขอบคุณมากนะพี่นะ เมื่อกี้เราเจอแวบๆ อันนี้สุก นี่มาถามก้านยาวเมื่อกี้ขับรถมาผ่าน ก้านยาวเท่าไหร่ไหมคะ
ก้านยาว150จ้ะ
150โอ้โหลูกสวยโป๊ะ แล้วลูกเล็กอ่ะ
ลูกเล็ก80ค่ะ
80 บาท นี่ไซส์ลูกนี้150น้ำไซส์นี้150
อ๋อก้านยาว
ถ้าตัวนี้ไซส์เล็กมันจะ80 บาท ยังยกเก่ง
สวย
เดี๋ยวดูกันนะไหมคะ เอาวนไปทางนู้นดีกว่า ไก่ย่างเปล่าก้าว ไก่ย่างเปล่า ฟ้าเนี่ยซื้อกินเหรอ ฟ้ายังจะซื้อกินอีกเหรอ
ไปจะซื้อไหม
ฟ้าบอกยังไม่หายยากโดนสองลูก น้ำมาดูนี่ดีกว่า โอ้โห เมื่อกี้เห็นแล้วชะนีลูกสวยๆเลย80อันนี้อะไรอ่ะ หมอนนะครับ
อันนี้ชะนีไข่จ้า
ชะนีไข่อะไรเอ่ย
อันนี้หนูซื้อมา
อ๋อซื้อไปขายใช่ไหม
เราจะซื้อไปกินนี้พี่
โอเคเดี๋ยวก่อน มันกระเด็นมา
ครับ ชะนีไข่
แล้วตังเราก็กิ้งลงมาด้วย
ชะนีไข่
รูดซิปไปหน่อย ชะนีไข่ซื้อมาเท่าไหร่พี่เอาไปขายเนี่ย
อันนี้37 บาท
37ครับ
อ๋อแต่เราก็ต้องยกมาเหมือนกันนะ
ยก
โอ้
ทั้งคันพี่
ไปขายที่ไหนครับเนี่ย
ลพบุรีครับ
อ๋อ ฟ้าเนี่ยพี่เขาพ่อค้าซื้อเนี่ย37 บาทชะนีไข่
7แล้วก็มี50พี่มันมีหลายราคาวันนี้
แต่เราก็ต้องยกเขาอะนะใช่ไหม
ใช่ครับต้องยก เขาก็ต้องมีอ่อนบ้างแก่บ้างปนกัน
นี่ พี่ก็เป็นพ่อค้าลพบุรีนะซื้อชะนีเนี่ย ยกมาอ่อนมั่งแก่มั่งแต่แก่น่าเยอะกว่าก็ยังได้เปรียบนะ
เยอะกว่า
38 บาทไปขายอะไรพี่ไปตาว่าจะไปตั้งเท่าไหร่
100
100 เดียวโอ้โหนะ แต่ก็ความเสี่ยงพี่นะเรื่องถึงว่าต้องยกนะ
พี่น้ำหนักมันก็หายแล้วแค่วันเดียวก็หายไปเป็น
ใช่
ใช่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 
100 โลแล้วพี่ พอมันซี่นะเพราะมันยัง เสี่ยงยังไม่ได้
และอย่างหนึ่งชะนีนี่สุกวันเดียวต้องจบเลยนะ
ใช่ครับถ้าไม่จบ
ใช่ค่ะ
อืม
เราต้องจบครับ
ใช่
เราต้องจบ
ขอบคุณมากนะพี่นะขอบคุณมากครับผม เอาละเจอพ่อค้าว่ามาซื้อไปขาย
37 บาท
คือยกมา37 บาท
แต่ต้องเอาหมดไง
ไปขาย100
เออ
หรืออาจจะ100 กว่าก็ได้เพราะลูกก็โอเคอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ป่ะ แม่ค้าซื้อไปขายเหรอครับ
จ้า
ได้มาเท่าไหร่ครับเนี่ยอันนี้
80
80อ๋อไปขายที่ไหนครับเนี่ย
ไอโฟนลูกใหญ่ 100
อ๋อ ลูกใหญ่หนึ่งเอาแต่ลูกใหญ่คุ้มนะ
ข้างใน
ช่วงนี้อุบลเท่าไหร่ช่วงนี้ราคาปลีกเท่าไหร่ครับ
150
150โอ้ แต่ช่วงนี้ก็ทุเรียนเยอะจริงๆนะครับ ขอบคุณนะแม่ค้าขอบคุณมาก นี่ก้านยาวนี่ฟ้า นี่เอาก้านยาวไปขายอย่างนี้
เขาคัดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่บางทีก้านยาวมันต้องยกลูกมันสวยนะก้านยาวอ่ะ
สวยมากลูกกลมบล็อกเลย
โอเคแค่นี้ดีกว่าตลาด
ผลไม้เขาดินค่ะ
จังหวัดระยองก้านยาว60 70 80หมอนมีตั้งแต่100
อืม
80 70ก็มีชะนีมี30 กว่าบาทที่พี่บอก
ใช่
มีให้เห็นนะใครดูในคลิปนี้แล้วก็สตือไม่ใช่สตอคนใต้ไม่รู้จักด้วย ปู่ว่าไงวันนี้สถานการณ์มาได้2ตลาดเลย5จังหวัดอุ้ยเดี๋ยวก่อน เดิน ขนมจีบก็มีนะครับเนี่ย ขนมปีบ อ่ะโอเคป้าเป็นไงมาได้5จังหวัดเลยวันนี้ ป้าบอกคุ้มเลย สนุกดี ได้กินทุเรียนไป2ลูกหมอนอย่างเดียวเลย แล้วซื้อโลเท่าไหร่นะ
โล50 บาท
โล50 บาทหมอนซื้อที่ตลาดสีเพน
อ่า
แต่ว่าคลิปก่อนหน้านั้นที่เราลงไป
ใช่
ไอคลิปตลาดสีเพนแล้วกันเดี๋ยวเราไปลงให้ ส่วนนี้ไม่มีประโยชน์เราก็ไม่ต้องไปถ่ายเขามากเพราะไม่มีประโยชน์
แล้วก็ไม่กินทุเรียนด้วย
ไม่กินทุเรียนด้วยเกิดมากินแต่พวก เฮ้ยอย่าไปพูดเลยแค่นี้ล่ะพี่น้ำเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ใหม่ ว่าอาทิตย์ต่อไปจะเป็นยังไง ตลาด ผลไม้เขาดินจังหวัดระยองราคาส่งทุเรียนนะครับหมอนทองของระยอง
ผลไม้เขาดิน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ